โอเคก็กราบสวัสดีก็ได้ทุกท่านครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Call of Duty X Gundam 30 ปีเหมือนเดิมนะผมนะ ก็อยู่จนกว่าจะนู่นแล้วผมนะ <laughs> ประมาณ 80 วันก็ 3-4 เดือนใช่ไหมประมาณคร่าวๆประมาณนั้นนะผมนะ ก็วันนี้แน่นอนครับ วันนี้เรามาอัปเดตกันเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ รีวิวปืนนะครับส่วนปืนเนี่ยเป็นปืนอะไรเดี๋ยวผมให้ดูครับผมเดี๋ยวขอดูกิจกรรมก่อนแล้วกันนะผมนะ อันนี้กิจกรรมเล่นกับเพื่อนนะผมนะ แต่เล่นคนเดียวก็ได้นะครับนี่คือกิจกรรมใหม่ที่เข้ามาเนาะ ส่วนใครที่เพิ่งกลับมาเล่นหรืออะไรอะไรยังไงก็ตามนะผมก็อย่าลืมมารับตรงนี้ด้วยนะ นี่นะผมนะ quest รายวันนะผมนี่นี่นี่ อันนี้เล่นแมตช์ให้ครบประมาณ 5 แมตช์นะผมเราก็ได้ประมาณ 300 ใบ เท่ากับว่าสุ่มได้300เอ้ยสุ่มได้ 3 ครั้งครับโอ้โห300 ครั้งก็เกินไปน้องชาย อันนี้ login 5 วันนะครับ ก็ได้อีก 300 สุ่มได้ประมาณ 6 ครั้งนะครับ อันนี้กิจกรรมชวนเพื่อนกลับมานะผมนะ ก็ <coughs> เป็นกิจกรรมที่เหมาะสำหรับคนที่อยากกลับมาเล่นอีกครั้งนึงครับผมนะ ก็มีตัวละครให้แลกนะผมก็นั่นคือตัวละครตัวนี้นั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปก็ login รายวันนะผมนะ อันนี้ login มาแล้ว12 วันนะครับ นี่ เหลืออีกประมาณ 3 วันผมก็จะได้ปืนเป็น skin ปืนตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองเล่นดูแล้วกันเนาะถ้ามันดีนะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าปืนเป็นยังไงบ้างผมแล้วก็ ตัวของ เขาเรียกว่านะ ตู้สุ่มกี่ทีวะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค สุ่มการันตีเกลือ10ครั้งนะผมนะ แม่งเหมือน Free Fire เลยอะแต่อันนั้นมันมีแค่8ครั้งเพราะมันเอาออก2อันได้ไง อันนี้เอาออกไม่ได้นะครับ ก็การันตีเกลือ10ครั้งนั่นเองครับผม แล้วก็ ตัวละครกับปืนนะผมนะ นี่ ก็หลายคนตัวนี้ชอบอยู่นะเอฟเฟกต์ดีนะครับ skin ปืนก็สวยเนาะระดับสีแดงนะมีเอฟเฟกต์นะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้ผม โอเค ส่วนปืนที่ผมจะมารีวิวเนี่ยมันเป็นปืนสำหรับคนแจกฟรีนะครับ ก็อย่างแรกเลยทำกิจกรรมจากตรงนี้นะผมนะ พอเราทำกิจกรรมจากตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเรามาตรง quest ตรงนี้ครับ เมื่อมาเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณเนี่ยต้องเลเวล80นะผมนะ คุณจะได้ปืนของตัวของพกนะผมนะ มันชื่อว่า J38 เอ้ย J358 ใช่ไหม เนี่ยตามชื่อเนี่ยผมปืนตัวนี้นะครับ มันจะเรามารีวิวกันนะครับผม อ่ะไปกันเลยผม นี่ครับผมนะ ปืนตัวนี้ผม มันเป็นปืน มันเรียกว่าปืนก๊อกป่ะวะจำไม่ได้ครับผมปืนก๊อกหรือว่าปืนพกวะ เนี่ยปืนตัวนี้ผมมันเรียกว่าอะไรนะครับ ใครรู้ก็บอกผมหน่อยนะผมลืมชื่อปืนมาแล้วนะ ปืนลูกโม่ปะใช่ไหม เออใช่ผมว่าน่าจะเป็นปืนลูกโม่ถ้าคนไทยเราเรียกใช่ไหมปืนลูกโม่ใช่ไหมไม่ใช่ปืนก๊อกไม่ใช่ปืนพกนะมันเป็นปืนลูกโม่นะครับ เพราะลูกมันเป็นลูกกลมๆเหมือนลูกโม่ใช่ไหมที่เขาเรียกกันอ่ะเออ น่าจะประมาณนั้นผมก็มันจะมีอยู่ 2เซตนะครับ ตัวนี้ผมก็มีเซตที่แบบยิงโดยที่เราไม่ต้องกดค้างนะครับ แต่มันจะยิงไวขึ้น คืออันนี้ผมนะ กับยิงอะไรนะ ยิงช้าแต่ว่าเราสามารถเล็งได้แล้วก็ยิงได้ต่อเนื่องนะผมนะ ก็ใครชอบแบบไหนก็เอาแล้วกัน แต่ในกรณีนี้ผมขอ เล่นเป็นแบบว่ายิง เขาเรียกว่าอะไรนะ ยิง เล็งได้ครับก็คือแบบยิงต่อเนื่องได้ผมโดยที่เราไม่จำเป็นต้องกดทีละครั้งครับ ก็คือกดค้างได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบเล่นกันดีกว่านะผมนะ มีโหมดปืนพกเฉพาะแม่ เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ เอาจริงลงแรงก็ได้นะ แต่ผมอยากลองยิงปืนพกครับอันนี้ปะ น่าจะอันนี้แหละครับ ลองดูเนาะ <coughs> อะไรเนี่ย กูจัดเซตไหนเนี่ย ก่อนนะครับ อ๋อ เป็นโหมดนี้เหรอ <coughs> มีปืนพก เลือกได้ไหมปืนพกเนี่ย ปืนพกเลือกไม่ได้เหรอ อัปเกรด เดี๋ยวผมขอหากัน ปืนพกไม่มีเหรอ เล่นปืนพกอย่างเดียวเนี่ย นี่ เล่นปืนพกอย่างเดียวพอ มา เดี๋ยวผมจัดเซตนี่ครับผมนะ มีเซตตามโลกเลยนะ ผมจะเล่นแค่ปืนพกนะผมนะ นี่ มา ไปครับผม ไม่รู้มันบั๊กเปล่าเมื่อกี้ แต่ไม่เป็นไรครับ มา ไม่รู้เป็นโหมดอะไรนะ แต่เท่าที่ผมดูน่าจะสนุกแหละ อะไรอ่ะ ปืนลูก สังหารได้รับกระสุนคืน1ลูก อ๋อ นี่ไง ก็ถูกแล้วนี่ โหมดนี้ผมบอกเลยยิงกันสนั่นน่ะ เอ้า มันต้องสุ่มเหรอ อ้าว อ๋อ ผมอยากเปลี่ยนปืนไม่ได้อ่ะ อ๋อ เปลี่ยนปืนไม่ได้ โอเคงั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวผมขอย้ายแล้วกันนะผมนะ ไป ย้ายอีกที่หนึ่ง โอเค มาแล้วผมนะ เมื่อกี้โหมดนู้นมันเป็นโหมดแบบปืนพกอย่างเดียวเนาะ มา อันนี้เหมือนเราต้องอยู่ในฐานใช่ไหม เอา มาผม นี่เป็นแบบนี้เลยนะผมนะ นี่อย่างนี้เลยนะครับ เวลาชาร์จมันก็จะกำหมัดนะผมนะ ไม่ ด่านโคตรแบบ เดี๋ยว กระสุนน้อยนะครับ เสียดายตรงนี้แหละ เดี๋ยวผม กดไม่ติดครับ อุ้ยชื่อแม่ง มาครับผม รีวิวต่อครับ แบบนี้แล้วนะ ปุ๊บ เชี่ยด่านโคตรแคบอ่ะ โอเค
Hardpoint contested.
ด่านแคบมากทุกคน เราสามารถดูแอนิเมชันได้ด้วยผมเดี๋ยวผมกดแอนิเมชันให้ดูนี่ครับผม ให้ทุกคนสู้ไปก่อนนะครับนี่แอนิเมชันแบบนี้นะครับ นี่ แบบนี้เลยครับนี่แอนิเมชันนะ โอ้แอนิเมชันในการกดดู ดูปืนนะผมนะ โอเคไปอีกหนึ่ง โอ้โหเฮ้ยใครไม่มีโคตรแรงเหรอ
We've taken the lead.
ยิงใครวะกูเนี่ย เนี่ยพอเราไม่เล็งมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับมันจะยิงจิ้วๆอย่างนี้แทน แต่ว่ามันก็จะแบบยิงไม่ค่อยโดนนะ แต่ถ้าเรากดเล็งอ่ะมันก็จะโดนหน่อยนะครับอย่างนี้ โอเคกระสุนหมดละ โอ้โห โอเคครับตายครับผม
Capture the objective. Hardpoint lost.
ต้องโดน2 เม็ดอะถึงจะตาย
Hardpoint locked down.
ถ้าไม่โดนหัวคือ2 เม็ดแน่นอนครับ ปืนตัวนี้เล่นยากหน่อยโอ้ ปืนตัวนี้เล่นยากนะครับ แต่เล่นได้ โอเค2 เม็ดไป ข้อเสียคือกระสุนมันน้อยครับน่าจะมีสัก10 นัดนะ แต่ลูกโม่ปกติก็มีแค่6 นัดนะถ้าที่ผมสังเกตเห็นนะ มันก็อ้างอิง ตามชีวิตจริงแล้วล่ะครับ เอ้ยมึงอย่าบังกูดิ มึงเป็นอะไรเนี่ย โอเคโดนครับ โอเค กระสุนหมดแล้ว
UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by. Hardpoint contested.
โอ้โหแม่งปืนแม่งเล็งโคตรยากเลย สไนผมไม่ค่อยถนัดครับโดยเฉพาะใกล้ๆเนาะ
Friendly napalm deployed.
หยิบแมงเลย ตัวไหนวะ
Winning
เผาแมงเลย
Hardpoint contested.
Hardpoint contested. Hostiles have the hardpoint.
ผมอยากลองดูว่าถ้าผมงัดข้างหลังมันจะเป็นแอนิเมชันไหม แต่กูไม่มีโอกาสได้งัดเลย
Hardpoint is ours.
อื้อหือ
Let's go this way.
อ๋อค้างเผลอกดแผนที่
Hardpoint contested.
เผลอกดแผนที่
Friendly airstrike incoming. Capture the objective.
อันนี้เป็นบอทนะครับแค่อยากให้ทุกคนดูอันนี้ที่ผมรีวิวเฉยๆครับไม่ต้องซีเรียสนะ
Hardpoint locked down.
โอเค <coughs> ก็ประมาณนี้นะผมนะอ้าว อาหำคือเหี้ยแล้ววะ เขามีแต่อาหวังว่าสันจะตั้งชื่ออะไรวะ ก็รีวิวคร่าวๆประมาณนี้กันละกันนะครับก็เป็นปืนที่ค่อนข้างจะดีนะครับ มันชื่อว่าปืนลูกโม่งใช่ไหมสรุปเนี่ย น่าจะใช่แหละ
Mission accomplished.
อ่ะเดี๋ยวเราไปโหมดฝึกซ้อมกันดูดีกว่านะผมอยากรู้ว่ามัน ยิงด้านหลังได้หรือเปล่านะ ผมไป ห้องซ้อมก่อน ห้องซ้อมไหนมันมีบอทวะ อันนี้สู้กับ AI ลองดูนี่ ผมอยากจะลองแบบว่า ติดแผ่นหลังมันดูนะผมนะ เดี๋ยวผมลองดูแล้วกันนะครับ อันนี้ห้องซ้อมนะหวังว่ามันจะยิงกูไม่ตายนะ ผมแค่อยากลองดูว่าไอ้ข้างหลังมันยิงได้ไหม บอทคงไม่โหดหรอกมั้ง ผมอยากจะตุยหลังมันดู ลองดูนะครับ แอนิเมชันคือสวยนะครับเห็นไหม โอเค ไม่รู้บอทมันโหดไหมนะครับเดี๋ยวลองดูกัน อันนี้ทดสอบกับบอทดูนะ โอ เค
Enemy in sight.
เฮ้ยให้กูงัดหลังหน่อย ให้กูงัดหลังหน่อยไอ้ซาด ผมต้องงัดหลังมันอะ
Get down, sniper!
ของัดหลังหน่อย
Enemy in sight.
มันก็ โอ้โหมันไม่ให้ผมงัดหลังเลยอะ แม่งเอ้ย เนี่ยมันก็ประมาณนี้ครับทุกคน อันนี้ยิงไม่โดนเลยวะ ดูดิ เฮ้ย ทำไม damage โดนแค่นิดเดียววะ
Recon ready for deployment.
เน็ตกูเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย <laughs> เน็ตผม เป็นไรเนี่ย
Drone on standby.
งัดหลังมัน อ๋อ เหมือนกัน เหมือนกัน โอเค นี่ไง ก็เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไร
Enemy contact.
ไม่มีอะไรแค่เนี้ย
UAV online.
ป่าแม่ง โอเค โอเค ก็ประมาณนี้กันแล้วกันนะผมนะ ก็ไม่มีนะ ไอแบบว่ายังไง งัดหลังนะแอนิเมชันเปลี่ยนนะครับ โอเค งั้นก็ดีแล้ว โอเค รีวิวปืนเสร็จแล้ว รีวิวกิจกรรม กิจกรรมก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เสร็จแล้วเหมือนกันนะครับผมนะ โอเค ก็น่าจะไม่มีอะไรให้ผมได้แนะนำหรืออะไรแล้วนะครับผมนะ โอเค ใครชอบคลิปวิดีโอนี้ผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย และที่สำคัญกดปุ่มกระดิ่งข้างบนหน้าจอให้เป็นรูปสีดำด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวเวลาผมลงคลิปอย่างแน่นอนนะครับผมนะ โอเค งั้นผมขอตัวลาก่อนทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้รีวิวปืนมีแค่นี้แหละ กิจกรรมก็ไม่ค่อยมีเพิ่มนะผม เนื่องจากว่าอาจจะแบบใกล้จะหมดก๊อกแล้วนะผมกิจกรรมเนาะ แต่ว่าผมว่าเวลามันเหลืออีกประมาณ <coughs> 80 วัน 77 วัน หรือยังไงก็ตามเนี่ย ผมว่ามันยังเหลืออีกเยอะนะผม เพราะฉะนั้นก็รอดูกันต่อไปนะครับว่าตัวของเกมเนี่ย Call of Duty เนี่ยจะแจกอะไร หรือจะให้เราเติมอะไรนะผมนะอ๋อ แล้วก็ใช่ ลืมให้ดูนะผม นั่นก็คือตัวของกล่องนะครับ นี่ กล่องประมาณนี้เลยนะ นี่ กล่องใหม่ที่เข้ามาวันนี้นะผม ไม่รู้อันเก่าหรืออันใหม่นะครับ แต่ว่าก็เป็นกล่องตัวนี้นะครับผมนะ ใครชอบก็จัดกันละกันนะผมนะ แต่ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะเอาปืนดีไหมเนี่ยปืนเนี้ย แต่ผมไม่ได้เล่นนะดิปืนเนี้ย แต่ถ้าสะสมไว้ผมมันก็สวยดีนะ เนี่ยสีชมพูอย่างสวยอ่ะเหี้ย สวยจัดนะครับ โอเค มีประมาณนี้ก็แล้วกันนะผม งั้นไปละ บุยบุยแล้วเจอกันใหม่ครับ